สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุนิตา เขตประการไทย วันนี้จะมาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมค่ะ
จากโจทย์นะคะ จะเป็น x กำลังสองส่วนสี่ลบ ลบสามส่วน x กำลังหกนะคะ ก็จะเป็นเท่ากับ หก สาม แล้วก็ x ส่วนสี่ กำลังสองลบสาม ลบสองส่วน x แล้วก็กำลังสามนะคะ ก็จะเท่ากับ x กำลังหกส่วนสี่กำลังสามนะคะ จะกลายเป็น ลบสามกำลังสามส่วน x กำลังสามนะคะ จากนั้นก็จะเป็น จะ เท่ากับ หก หก สี่ ก็วงเล็บ x กำลังสองส่วนสี่ แล้วก็กำลังสองอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลบสามส่วน x ยกกำลังสี่จะเท่ากับ สิบห้า เท่ากับ x กำลังสี่ส่วน สี่กำลังสอง ก็คูณกับสามกำลังสี่ ส่วน x กำลังสี่ก็จะกลายเป็นสิบห้าคูณ แปดนะคะ ส่วนกับ สิบหกคำตอบข้อนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบสามจุด เก้าสิบสี่ค่ะ